มาติดตามกันต่อเลยนะคะสำหรับช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money นะคะคุณผู้ชมคะหลายคนอยากรู้นะคะว่าเรื่องการวางแผนการเงินนั้น มีความยากง่ายอย่างไรบ้างแล้วก็มีอะไรเกี่ยวข้องบ้างนะคะวันนี้เราจึงนำส่วนหนึ่งของการวางแผนการเงินมาฝากกันในช่วงนี้ Smart Planning ค่ะ
สำหรับ Smart Planning วันนี้เรามีเรื่องเล่าชวนคิดมาฝากท่านผู้ฟังค่ะ เราลองมาพิจารณากันดูนะคะ ระหว่าง 3 คนนี้ใครที่จะมีความมั่งคั่งมากที่สุดเมื่อมีอายุ 55 ปีค่ะ A นะคะ มีการออมเงินตั้งแต่อายุ 25 โดยออมเงินเป็นเดือนละอยู่ที่ 10,000 บาท ในผลตอบแทนที่ได้ 10% ต่อปี มีการออมเป็นระยะเวลา 10 ปีจนถึงอายุ 35 B ค่ะ เริ่มออมเงินตอนอายุ 35 ปี และออมไปเรื่อยๆค่ะจนถึงอายุ 55 ปี โดยมีการออมเงินเดือนละ 10,000 บาท โดยได้รับผลตอบแทน 10% ต่อปี ในขณะที่ C ค่ะ เพิ่งมาเริ่มออมเงินตอนอายุ 45 ปี แล้วก็ออมไปจนถึงอายุ 55 ปี แต่ออมถึงเดือนละ 30,000 บาท ถามว่าใครจะมีความมั่งคั่งที่สุดเมื่อมีอายุ 55 ปี คำตอบนะคะ ก็คือ A ค่ะ โดยที่ A จะมีเงินเมื่อตอนอายุ 55 ปีอยู่ที่ 15 ล้านบาท ในขณะที่ B จะมีเงินอยู่ตอนที่อายุ 55 ปีอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านบาท ในขณะที่ C ค่ะ มีเงินออมณอายุ 55 ปีอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านบาท แม้ว่า C จะมีการออมเงินถึงเดือนละ 30,000 บาท ซึ่งสูงกว่า A และ B ออมเงิน แต่นั่นเป็นเพราะว่า A มีการออมเงินตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆตั้งแต่ตอนอายุ 25 ปี และมีการออมเรื่อยมาค่ะจนถึงอายุ 35 แม้จะมีการหยุดออมไปนะคะ แต่เพราะว่าเงินออมค่ะ ได้มีการ ออมได้มีผลตอบแทนที่ทบต้นขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ที่เป็นเช่นนี้นะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นพลังของดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือที่มาของว่าออมก่อนรวยกว่า ก็จึงเป็นที่มาว่าทำไมวันนี้จึงเอามาฝากท่านผู้ฟังค่ะว่า แล้วเราอยากจะมีชีวิตเป็นแบบไหน เป็นแบบ A B หรือ C A ที่เริ่มออมเงินตั้งแต่ตอนอายุยังน้อย และออมได้มาแม้จะมีการหยุดออม แต่ตอนที่อายุมากแล้ว หรือว่าตอนที่เกษียณอายุ ก็สามารถที่จะมีความมั่งคั่งสูงกว่าอีก2ท่าน ที่เริ่มออมเงินตั้งแต่ตอนอายุเริ่มมากแล้วนะคะ นี่เองค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากจะมีความมั่งคั่งในวัยเกษียณ ก็เริ่มออมเงินตั้งแต่ตอนที่เราอายุยังน้อยนะคะ เพื่อที่เงินออมของเราจะได้มีการสะสมต่อไปเรื่อยๆค่ะ อยากมีชีวิตบั้นปลายเป็นแบบไหนก็อยู่ที่ตัวเรากำหนดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะวางแผนการเงินกับรายการ Smart Money นะคะอย่าลืมส่งเคสของคุณเข้ามาได้นะคะโดยมีรายละเอียด2อย่างที่สำคัญก็คือข้อมูลส่วนบุคคลนะคะรายรับรายจ่ายสินทรัพย์หนี้สินนะคะอายุอาชีพนะคะแล้วก็รายละเอียดการลงทุนของคุณเองพร้อมกับส่วนที่2คือเป้าหมายทางการเงินนะคะส่งเข้ามาที่อีเมลของเฟิร์นนะคะ siratthaya@set.or.th นะคะแล้วก็ติดตามการวางแผนการเงินของคุณได้ในทุกๆวันพุธค่ะส่วนนี้ขอเวลารายการ Smart Money หมดลงแล้วนะคะสามารถที่จะติดตามกันเพิ่มเติมได้ในครั้งต่อไปแล้วก็พูดคุยกันได้ที่ Facebook ค่ะ Smart Money _Money Channel วันนี้เราทิ้งท้ายกันด้วย Smart Quote ของสองพี่น้องตระกูลไรท์นะคะซึ่งเป็นผู้ที่สร้างเครื่องบินลำแรกของโลกได้เป็นผลสำเร็จค่ะส่วนวันนี้เฟิร์นและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
If birds can glide for long periods of time, then why can't I?
ถ้านกบินได้ ทำไมฉันจะบินไม่ได้ สองพี่น้องตระกูลไรท์